ก็สวัสดีครับผม ก็วันนี้มีมา test งานของค่าย กบธนูพิษ ฟิชชิ่งครับผม จะเป็นงานเขาควาย ก็ตั้งแต่สาม เซนขึ้นไปถึงห้าเซน สำหรับงานเขานะ ก็จะมีงานไม้ทั้งกบสายและกบโดด เดี๋ยวชม แอคชั่นครับผม ตัวนี้จะเป็นงานทรงหลังแอ่นของเขาควาย ห้าเซนครับ ชมตัวละสองไม้ครับผม หมุนปกตินะ ระดับปลากิน ระดับปลากัด ไม้นะ เพราะงานมีเก้าตัวนะ ต่อไปก็จะเป็นกบ เขาควาย สี่จุดห้า เซน ทรงหลังแอ่นท้องเว้า ตัวนี้ หมุนปกตินะ ต่อไปก็จะเป็นงานสี่เซน ของเขาควายทรงหลังแอ่น ผู้ดำแดง สี่เซนครับตัวนี้ แอคชั่นก็จะถี่ขึ้นมาหน่อยเพราะกบตัวเล็ก ปกติอะ ยิ่งเล็กยิ่งถี่ครับผม ต่อไปก็จะเป็นงาน สามจุดห้า เขาควายฮะ ทรงหลังแอ่น ยิ่งเล็กยิ่งถี่ครับผม รถก็เยอะเหลือเกิน อีกไม้แล้วกัน รถเยอะเหลือเกิน ยิ่งเล็กยิ่งถี่ครับผม ตัวใหญ่ก็จะสับหนัก ตัวนี้จะเป็นสามเซน เขาควายทรงหลังแอ่นสามเซน